สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ของน้องแล้วนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ เป็นพระกล่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ มีหลากหลายหลวงพ่อเลยนะคะ ถ้าส่วนมากที่ดูๆนะคะ พี่จะเป็นพระหลวงปู่ศิลานะคะ โดยส่วนมากนะคะ มีน่าจะประมาณ สามสี่ เกจินะคะ มีหลวงพ่ออันนี้อาจารย์เหล็ก หลวงปู่เวิร์น หลวงพ่อสุริยัน พระอาจารย์ต้อม แล้วก็หลวงปู่ศิลานะคะ แล้วก็มีสิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะ องค์หนึ่ง เป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมแบบนี้นะคะ องค์หนึ่งนะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ก่อนรับดูรับชมนะคะ น้องฝากพี่ๆ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ วันนี้เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สามร้อยบาท ทุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ ห้าร้อยบาทนะคะ ปิดองค์เดียว สามร้อยบาท ปิดคู่ ห้าร้อยบาทนะคะ ชอบใจถูกใจองค์ไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่หนึ่งกันเลยนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ เป็นพระอาจารย์ต้อมนะคะ พระอาจารย์ต้อมใหญ่ได้ดี เจ้าสัวสมปรารถนานะคะ นี่นะคะ พระอาจารย์ต้อมนะคะ วัดท่าสะแบงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ปีสองห้าหกหกนะคะ เหรียญพระอาจารย์ต้อมนะคะ ทรงแบบนี้เลย องค์นี้รายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สอง วัดโพสีสะอาดนะคะ เขียนว่ารุ่นหนึ่ง เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ กับ หลวงพ่อถนอมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลากับพระอาจารย์ถนอมนะคะ เป็นรุ่นแรกนะคะ รุ่นหนึ่งครบหกสิบปีนะคะ ของหลวงปู่ศิลานะคะ ต่อไปรายการที่ รายการที่สามนะคะ รายการที่สามมหามนหมื่นศิลาหลวงปู่ศิลานะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ เหรียญบาทน้ำมนต์นะคะ มหามนหมื่นศิลานะคะ สามร้อยบาทปิดคู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่เป็นรุ่นสร้างบารมีนะคะ สร้างบารมีปีห้าหก องค์นี้รายการที่สี่นะคะ พระมหาศิลานะคะ สิริจันโทรุ่นสร้างบารมีนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ อันนี้จังหวัดร้อยเอ็ดนะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าที่ระลึกพญาหนูเผือกนะคะ ที่ระลึกพญาหนูเผือกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ เหรียญห่วงเชื่อม รุ่นพันพันล้านนะคะ ชื่อรุ่นพันพันล้านนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ นี่นะคะ หน้าคมๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หกนะคะ องค์นี้รายการที่หกนะคะ รุ่นพันพันล้านนะคะ รายการที่หกนะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เดี๋ยวน้องแกะให้ดู เป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หล่อเงินหล่อทองนะคะ เหรียญหล่อเงินหล่อทองนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ นี่นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปด นี่ยังไม่ได้แกะ ยังไม่ได้แกะเลย ดึงเลยแล้วกัน โอเค แกะเองเลยนะ รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นเหรียญหล่อเงินหล่อทองนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญหล่อเงินหล่อทองนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงปู่ศิลา องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ องค์ละสามร้อยบาททุกรายการนะคะ องค์ละสามร้อยบาททุกรายการ ปิดสองรายการที่ห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะ เดี๋ยวหาที่เปิดก่อนนะคะ รายการที่เก้าเป็นพระผง พระผงดวงเศรษฐีนะคะ เอียงหมดแล้ว ชึบ พระผงรุ่นดวงเศรษฐีนะคะ รุ่นหนึ่งนะคะ ดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะคะ วัดโพสีสะอาดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ นี่นะคะ พระผงดวงเศรษฐี แล้วก็มีเนื้อนี้ เป็นรายการที่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่สิบนะ เป็นเนื้อสีขาวนะคะ พระผงดวงเศรษฐีนะคะ พระผงดวงเศรษฐีรายการที่สิบ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้จะมีเส้นเกศาด้วยนะคะ องค์นี้มีรอยจานนะคะ มีรอยจานแล้วก็มีเส้นเกศานะคะ องค์นี้มีรอยจานมีเส้นเกศานะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนะคะ เป็นคล้ายๆกันนะคะ เหรียญรูปทรงจะคล้ายๆกันเลยนะ องค์นี้รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ดิเรกนะคะ เหรียญพระอาจารย์ดิเรกนะคะ รายการที่สิบสาม เดี๋ยวส่องให้ดูหน้าพระกันก่อนเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นรูปยักษ์แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ เหรียญอาจารย์ดิเรกนะคะ วัดหนองทรายนะคะ วัดหนองทรายนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างวิหารวัดหนองทรายนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่เป็นเหรียญพลิกดวงนะคะ เหรียญพลิกดวงนะคะ หลวงพ่อพระอาจารย์สุริยันนะคะ เหรียญพลิกดวงนะคะ หลวงพ่อพระครูสุริยันนะคะ ปีสองห้าหกห้า วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สิบสี่นะคะ เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นเสือนอนกินนะคะ เป็นพระสมเด็จทรงเสือนะคะ พระอาจารย์ต้อมนะคะ พระอาจารย์ต้อมนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ เป็นรายการที่สิบห้านะคะ เป็นรายการที่สิบห้านะคะ เป็นเสือนอนกินนะคะ ด้านหลังมีรอยจานสีทองนะคะ ด้านหลังมีรอยจานสีทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปนะคะเป็น หลวงพ่อสุริยันรุ่นรวยตลอดนะคะ อันนี้ชื่อรุ่นรวยตลอดนะคะ หลวงพ่อสุริยันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สิบหกนะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ รุ่นรวยตลอดนะคะ หลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เหมือนไม่มีเหรียญเลย <laughs> เหมือนไม่มีเหรียญแล้วก็ไม่มีเหรียญจริงๆนะ ต่อไปนะคะ เอาเป็นว่าองค์นี้รายการที่สิบเจ็ดละกันนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ขายกล่องเปล่าได้ไหม ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญสร้างบารมีนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญสร้างบารมีหลวงปู่ศิลารายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ อันนี้ชื่อรุ่นเหนือดวงนะคะ อันนี้เหรียญเหนือดวงนะคะ เหรียญเหนือดวงรายการที่สิบแปดนะคะ เหรียญเหนือดวงรายการที่สิบแปดนะคะ จะขายกงเปล่าซะแล้ว ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ อันนี้ท้ายรายการที่สามเลย ที่สอง รายการที่สิบเก้านะคะ หน้าหลวงพ่อยิ้มแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ ปีสองห้าหกสอง ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ถนอมนะคะ เจ้าวาดวัด โพสีสะอาดเนาะ องค์นี้รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เวิร์นนะคะ ชื่อรุ่นดวงนาคานะคะ ชื่อรุ่นดวงนาคานะคะ เหรียญหลวงปู่เวิร์นนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ หลวงปู่เวิร์นนะคะ ที่ระลึกสร้างเจดีย์นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ อุ้ยสวยซะด้วย เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญนี้จมูกโด่งอยู่นะ นี่นะคะ เหรียญหล่อนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ที่ระลึกสองห้าหกสี่นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกสองห้าหกสี่นะคะ บอกเลยว่าเหรียญหล่อสวยมากเลยนะคะ หลวงปู่ศิลาด้วยนะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการ เดี๋ยวนะ อันนี้สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่เวิร์นนะคะ โชคเหนือดวงนะคะ เหรียญโชคเหนือดวงหลวงปู่เวิร์นนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์สองห้าหกสี่นะคะ ปีสองห้าหกสี่นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามเป็นล็อกเก็ตดวงเศรษฐีนะคะ ชื่อล็อกเก็ตดวงเศรษฐีนะคะ มีมวลสารซะด้วยนะ มีมวลสารซะด้วยนะ องค์นี้นะคะ แบบนี้เลย ล็อกเก็ตดวงเศรษฐีนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้นะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้าเป็นพระปิดตาปลดหนี้นะคะ เนื้อโคตรสวยตัวหนังสือคมกริบ นี่นะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รุ่นปลดหนี้นะคะ พระปิดตาปลดหนี้วัดโพสีสะอาดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหก ที่กล่องเขียนว่าสิงห์สามขวัญนะคะ หลวงพ่อเดิมหนองโพนครสวรรค์นะคะ สิงห์สามขวัญนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ องค์นี้นะคะ สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะคะ สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ก็อาจจะมีซ้ำกันบ้างนะคะ บางรายการนะคะ หยิบมาไม่ได้ดูนะคะ หยิบมาไม่ได้ดูนะคะ เพราะว่าไม่เห็นเหรียญนะคะ เห็นแต่กล่องนะคะ อ่า องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เจ้าสัวสมปรารถนานะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญโชคเหนือดวงนะคะ เหรียญโชคเหนือดวงรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่เวิร์นนะคะ สองห้าหกสี่นะคะ ปีพศสองห้าหกสี่ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เหรียญเสมา พระอาจารย์สุริยันนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เหรียญเสมาพระอาจารย์สุริยันนะคะ เจ้าสัวสมปรารถนาปีสองห้าหกสี่นะคะ เจ้าสัวสมปรารถนาปีสองห้าหกสี่ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญรุ่นดวงนาคานะคะ เหรียญรุ่นดวงนาคานะคะ หลวงปู่เวิร์นนะคะ ที่ระลึกสร้างเจดีย์รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ปีสองห้าหกหกนะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่สามสิบเป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ เหรียญเหนือดวงเนื้อทองแดงนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ ปีสองห้าหกสองนะคะ ปีสองห้าหกสองนะคะ รายการที่สามสิบรายการสุดท้ายนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ